せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
พระชายาของท่านอ๋องอัปลักษณ์ยิ่ง บทที่ 46 เด็กดี เสี่ยวจินหลี่ไม่ร้อง บอกพ่อมาก่อนนะ ปีนี้เจ้ากี่ขวบแล้ว
2 ขวบครึ่ง
2 ขวบครึ่งเซินจี้ไปลองนับดู ในใจพลันเกิดฟ้าถล่มดินทลาย เสี่ยวจินหลี่เหมือนจะเป็นลูกของเขา ตอนนั้นเองเซินเฟิงก็เห็นเซินจี้ไปที่อยู่บนโรงน้ำชา จึงรีบรุดขึ้นมา ท่านอ๋อง เหตุใดท่านถึงอยู่ที่นี่ขอรับ เซินเฟิงมีสีหน้าผิดหวัง ตอนแรกคิดว่าฮูหยินผู้ร่ำรวย มีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นพระชายาของพวกเขา ผลคือพอผ้าคลุมหน้าหลุดออก พระชายาของพวกเขาอัปลักษณ์สถานฟ้าดิน ส่วนฮูหยินผู้ร่ำรวยคนนั้น งามจนล้ำโลกา นี่ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ครั้งนี้ไม่กล้าบอกท่านอ๋อง เพราะกลัวว่าท่านอ๋องจะผิดหวังอีกรอบทว่าเซินจี้ไปกลับไม่แปลกใจสักนิด ที่เขาปรากฏตัวที่นี่ เจ้าตัวก่อเสี่ยวจินหลี่นั่น แล้วหันหน้ามาถามเซินเฟิง เจ้าว่าเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนข้ามากเลยใช่หรือไม่ เซินเฟิงงุนงง เหมือนหรือไม่เหมือน เจ้าลองดูให้ละเอียด เซินจี้ไปกระวนกระวายใจจนถามซ้ำ เซินเฟิงพูดอะไรไม่ออก เริ่มเปรียบเทียบอย่างจริงจัง จริงด้วย เด็กคนนี้กับท่านอ๋องคล้ายกันมากจริงๆ ท่านอ๋อง ท่าน เซินเฟิงอดกลืนน้ำลายไม่ได้ ทำไมถึงไปมีลูกสาวอยู่ข้างนอก ลับหลังพระชายาเล่าขอรับ เจ้าพูดมาว่าเหมือนหรือไม่เหมือน เซินจี้ไปเข็นเขี้ยวเขียวฟันขึ้นมาบ้างแล้ว เหมือน เหมือนมากขอรับ เซินเฟิงตอบอย่างตรงไปตรงมา เขาว่าแล้วเชียว เซินจี้ไปที่แต่ไหนแต่ไรมา เป็นคนสุขุมเยือกเย็นมาตลอด ไม่อาจสุขุมได้อีกต่อไปแล้ว เขาหัวเราะลั่น ขณะก่อเสี่ยวจินหลี่หมุนเป็นวงกลม แถมยังโยนนางขึ้นด้านบนแล้วรับเอาไว้อีก เสี่ยวจินหลี่ตอนแรกยังร้องไห้อยู่ พอถูกเขาโยนแบบนี้ก็รู้สึกสนุกมาก มีท่านพ่อนี่ดีจังเลย ท่านแม่ไม่เคยเล่นแบบนี้กับนางเลย พอคิดเช่นนี้ เสี่ยวจินหลี่ก็โยนท่านแม่ออกจากสมองอีกครั้ง ไม่คิดจะไปหาท่านแม่เป็นการชั่วคราว เซินจี้ไปดีใจ จนเสียอาการไปแล้วจริงๆ นางมีลูกสาวให้เขาหนึ่งคน นางมีลูกสาวให้เขาหนึ่งคน แต่ตอนคลอดไม่มีเขาอยู่เคียงข้างกาย นางอดทนผ่านมาได้อย่างไร ยามนี้เซินจี้ไปพลันบังเกิดความรู้สึกผิดขึ้นในใจ ถ้าเจียงหรวนซายังอยู่ นางจะต้องบอกเซินจี้ไปแน่นอน อ้อ ก็ไม่ได้เจ็บเท่าไรหรอก ตอนคลอดคิดว่าอย่าได้เจ็บปวดมากเกินไปเลยนะ ราบรื่นหน่อย สุดท้ายก็ไม่ได้เจ็บมาก แถมยังคลอดได้ราบรื่นด้วย ใช้เวลาเท่าดื่มชาถ้วยหนึ่ง แต่เซินจี้ไปไม่รู้อะไรเลย เขากำลังคิดว่าอีกฝ่ายคลอดลูกสาวคนนี้ให้เขา อาศัยจุดนี้เขาก็สามารถให้อภัยนางได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เซินจี้ไปยืนครุ่นคิดอยู่บนโรงน้ำชา ตัดสินใจว่าจะรออดทนอีกหน่อย ดูให้กระจ่างก่อนว่าตกลงแล้วนางต้องการเล่นละครอะไรกันแน่ ตรวจสอบภูมิหลังของฮูหยินผู้ร่ำรวย เซินจี้ไปสั่งการเซินเฟิง ทางด้านเจียงหรวนซา ยามนี้กำลังแสดงการเดินเร็วอยู่ในลานเรือนบ้านตน นางทำพลาดอีกแล้ว แค่อยากไปโผล่หน้าในพิธีเปิดกิจการสักหน่อย ไหนเลยจะรู้ว่าดันเผยโฉมหน้าจริงๆเสียได้ แถมยังเป็นต่อหน้าเซินจี้ไปอีก แม้เขาจะจำตนไม่ได้ แต่นางก็ยังตระหนกมาก โดยไม่ทราบสาเหตุอยู่ดี นางตื่นตระหนกจนเดินเป็นวงกลมอยู่ที่เดิม ใหญ่เท่าหวังที่อยู่ด้านข้างทนดูไม่ไหวแล้ว ข้าว่านะหูหยิน ท่านอย่าเดินอีกเลย ท่านเดินหมุนไปหมุนมา จนใหญ่เท่าอย่างข้าเวียนหัวไปหมดแล้ว ในที่สุดเจียงหรวนซาก็หยุดเดิน เวลาประจวบเหมาะกับคนที่นางส่งไปหาฉางเติงต้าซือวิ่งเข้ามาพอดี หูหยิน ต้าซือตอบกลับมาแล้ว จิตใจของเจียงหรวนซาเคร่งเครียดขึ้นมา ก่อนที่นางจะกลับลั่วจิง เพราะกังวลว่าการปรากฏตัวของตนจะส่งผลกระทบถึงทิศทางของเนื้อเรื่องอีกครั้ง ถึงอย่างไรทิศทางการดำเนินเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ดีอยู่แล้ว เซินจี้ไปในฐานะพระรอง กลับมามีอำนาจเหนือพระเอกเซินซูหัว ขอแค่เซินจี้ไปรักษาทิศทางการดำเนินเนื้อเรื่องเช่นปัจจุบันเอาไว้ได้ เขาก็จะไม่ถูกฮ่องเต้วางอุบายจนถึงแก่ชีวิต เพื่อทำให้แน่ใจว่าตัวตนของนางจะไม่ชักนำเซินจี้ไปให้เดินไปสู่ความตาย ดังนั้นนางจึงเขียนจดหมายหนึ่งฉบับ แล้วให้คนนำไปส่งให้ฉางเติงต้าซือ หวังว่าจะได้รับแสงสว่างชี้ทาง เจียงหรวนซาลนลาน รับจดหมายมาจากมือคนส่งสาร จดหมายหนาปึก เจียงหรวนซายินดีปรีดา เป็นไปได้ไหมว่านี่จะเป็นจังหวะอันดีที่เขาจะเปิดเผยอนาคตให้นางรู้ ปรากฏว่าพอเปิดออก สิ่งที่ให้นางมา มีเพียงสองคำเท่านั้น ชีวิตใหม่ ที่เหลือเป็นปรัชญาปารามิตาหทัยสูตรที่คัดลอกด้วยมือปึกหนึ่ง เวนชีวิตใหม่ มันหมายความว่าอะไรกัน ยอดฝีมือไม่ดีก็ตรงนี้แหละ เวลาพูดจาอย่างกับปริศนาคำใบ้ พูดครึ่งหนึ่งไม่พูดครึ่งหนึ่ง เอาแค่วิเคราะห์เรื่องนี้อย่างเดียว ก็ทำให้คนวิเคราะห์จนเสียสติได้แล้ว เจียงหรวนซาถือจดหมายที่เขียนตัวอักษรขนาดใหญ่สองตัวนั้นไว้ กุมหน้าผากทำตัวเป็นรูปปั้นเดวิดหญิงอยู่ในลานเรือนหนึ่งวัน หลังจากทำท่าเป็นเดวิดหญิงอยู่พักใหญ่ จนแขนขาชา นาทีที่นางลุกขึ้นยืน เลือดทั่วร่างกายพลันพุ่งขึ้นสู่ศีรษะ ตื่นรู้ตาสว่างในบัดดล นางเข้าใจแล้ว นางร่วงหล่นไปจากหน้าผา แถมยังหายตัวไปหลายปี ในสายตาคนเหล่านี้ก็เท่ากับตายไปแล้ว นางที่กลับมาในปัจจุบันเป็นคนใหม่ อาจเป็นไปได้ว่าฉางเติงต้าซือหมายถึงให้นางละทิ้งสถานะเก่า ใช้สถานะใหม่ดำเนินชีวิต นางเป็นคนใหม่ ไม่ต้องเดินตามเส้นเรื่องของตัวประกอบหญิงคนเก่าอีกแล้ว เช่นนั้นก็ไม่มีเรื่องก่อกวน ความเปลี่ยนแปลงกับเนื้อหาให้ต้องพูดถึงอีก ไม่มีใครรู้ว่านางเป็นใคร นางเป็นตัวละครใหม่ มีความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัดในเนื้อหาใหม่ พอคิดออกอย่างทะลุปรุโปร่ง เจียงหรวนซาก็มีความสุข เพียงแต่ว่าต้องใช้สถานะใหม่ไปทำความรู้จักเสี่ยวไปอีกครั้ง เท่ากับว่าต้องเริ่มเล่นเกมที่ผ่านด่านไปแล้วใหม่ตั้งแต่ต้น ตอนนี้เซินจี้ไปกำลังขยายอำนาจ ต้องการใช้เงินเร่งด่วน ตอนแรกนางกำลังคิดอยู่เลย ว่าทำอย่างไรถึงสามารถเอาเงินที่ตนหามาได้ ไปให้เขาอย่างไม่กระตกกระตาก เป็นกำลังช่วยหนุนเขาอีกแรง แต่ตอนนี้นางตัดสินใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องลอบทำเงียบๆอีก นางจะใช้เงินเป็นอิฐเคาะประตู แล้วเดินเข้าไปในชีวิตเซินจี้ไปใหม่อีกรอบ มีเงินมีหน้าตา นางไม่เชื่อหรอกว่าเซินจี้ไปจะไม่มองนางตรงๆ เก่งมาก นางเก่งกาจมากจริงๆ เจียงหรวนซานอนหลับเพื่อเสริมความงามอย่างสุขกายสบายใจ วันรุ่งขึ้นก็เตรียมความพร้อมทั้งวัน วันที่ 9 เดือน 12 เป็นวันเกิดเซินจี้ไป เจียงหรวนซาตื่นแต่เช้าตรู่ เกล้าผมแต่งองค์ทรงเครื่อง ซ้ำยังเลือกอาภรณ์ที่สวยที่สุดของตนออกมา ตอนนางเดินออกจากห้อง คนในลานเรือนต่างก็ตกตะลึงกัน จนอ้าปากค้างหุบไม่ลง วันนี้หูหยินเป็นอะไรไป ทำไมไม่สวมผ้าคลุมหน้าแล้ว แถมยังพิถีพิถันแต่งกายเป็นพิเศษอีก เฮ้อ ได้ยินมาว่าจะไปร่วมงานเลี้ยงฉลองวันเกิดที่จวนจิ้งอันอ๋อง อ้อ จิ้งอันอ๋อง ได้ยินมาว่าจิ้งอันอ๋องเป็นบุรุษรูปงามไร้ผู้ใดเทียบเทียม ช่างเหมาะสมกับฮูหยินของพวกเรายิ่งนัก คิกคิก เจ้าพูดถูก ฮูหยินของพวกเราจะต้องได้ต้อนรับฤดูใบไม้ผลิครั้งที่สองอย่างแน่นอน ใบหน้าเจียงรวนซาย่อมแผ่รัศมีความสุขออกมาอยู่แล้ว ประการแรกเป็นเพราะจะได้เจอเซินจี้ไป ประการที่สองเป็นเพราะจะได้เจอเสี่ยวจินลี ลูกรักที่ไม่ได้เห็นหน้ามาหลายวัน นางคิดถึงจนปวดใจไปหมดแล้ว ครั้นมาถึงหน้าประตูจวนจิ้งอันอ๋อง กลับพบว่ามีแถวยาวเหยียด เจียงหรวนซาขมวดคิ้ว พลางปล่อยม่านรถม้าลง ก็ใช่ ตอนนี้เซินจี้ไปเทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว คนที่ฉวยโอกาสมาประจบประแจงในวันเกิดเขาย่อมมีมากเป็นธรรมดา เพียงแต่ทำไมคนเหล่านี้ถึงได้พาสตรีในครอบครัวมาด้วย ยิ่งไปกว่านั้น หน้าตายังยากจะบรรยายนิดหน่อย สตรีข้างกายยิ่งอัปลักษณ์เท่าใด พวกเขาก็ยิ่งเหมือนจะมีหน้ามีตามากเท่านั้น ยืดอกภาคภูมิใจยิ่งกว่าใคร เจียงหรวนซาให้อิงเหนียงลงจากรถไปถาม ตอนกลับมา อิงเหนียงมีสีหน้าแปลกประหลาด ได้ยินมาว่ารสนิยมของจิ่งอันอ๋องพิเศษไม่เหมือนใคร ไม่ชอบคนงาม แต่ชอบสตรีอัปลักษณ์ 2-3 ปีมานี้ เอาแต่ตามหาสตรีอัปลักษณ์ไปทั่วทั้งแคว้น ก่อนหน้านี้ยังรับสตรีอัปลักษณ์คนหนึ่งจากแถบชานเมืองกลับจวน ทุ่มเทแรงใจดูแล เหมือนอยากจะรับเป็นพระชายารอง มุมปากอิงเหนียงกระตุกงึก คนเหล่านี้จับความชอบของท่านอ๋องได้ฉวยโอกาสงานวันเกิดท่านอ๋อง ตั้งใจมาส่งสตรีอัปลักษณ์เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ เจียงหรวนสานิ่งงัน อิงเหนียงจุปากพลางกล่าว จิชิ หูหยิน ดวงตาท่านอ๋องมีปัญหาใช่หรือไม่ เจียงหรวนซาโบกมือ ดวงตาของเซินจี้ไปดีขึ้นนานแล้ว นางรู้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ที่ดูคนจากหน้าตา ตอนนี้นางกังวลว่าเรื่องที่ตนตกหน้าผาจะเป็นการโจมตีเขาหนักหน่วงเกินไป ส่งผลต่อรสนิยมความงามตามปกติของเขา รับพระชายารอง แต่ตั้งใจเลือกสตรีอัปลักษณ์ แม้เป็นไปได้ว่าจะหาตัวแทนความรักของนาง แต่ก็แปลกเกินไปอยู่ดีกระมัง ไม่สิ นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาคิดแข่งข้อแล้ว เซินจี้ไป คิดจะรับพระชายารองอย่างนั้นหรือ ในที่สุดเจียงหร่วนซาก็จับจุดสำคัญได้ นางแทบจะอดทนไว้ไม่อยู่แล้ว ลงจากรถโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินเข้าไปในจวนจิ้งอันอ๋อง ด้วยท่าทางดุดันน่าเกรงขาม เดิมทีหน้าประตูแน่นขนาด แม้แต่น้ำยังไม่อาจซึมผ่านเข้าไปได้ คนงามผู้หนึ่งปรากฏตัวกระทันหัน เปี่ยมเสน่ห์เย็นชาเหนือใคร ย่างกรายอย่างสง่างาม ทุกคนมองจนตกตะลึงงัน ต่างพากันทยอยเปิดทาง ให้นางเข้าไปในจวน แม้แต่ทหารองครักษ์นอกประตูจวน ก็ยังลืมขวางทางนางไว้ ตอนนี้เซินจี้ไปกำลังนั่งอยู่ตรงตำแหน่งประธาน เหม่อมองจอกเหล้าที่ถืออยู่ในมือ เขาไม่เข้าใจเลยรวนรวนกำลังเล่นอะไรกันแน่เซินเฟิงตรวจสอบเจอร่องรอย2-3 ปีมานี้ของนาง หลังจากคลอดลูกในหมู่บ้านแม่ไม้ก็ทำธุรกิจไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย หรือการทำธุรกิจเป็นงานอดิเรกของนาง เมื่อก่อนเขากีดกันนางมากเกินไปหรือเซินจี้ไปคิดจนหงุดหงิดใจ พอคิดไม่ตกก็เลยเลิกคิด ไปรับคนกลับมาก็พอแล้ว เสี่ยวจินหลี่ไม่อาจขาดมารดา เขาเองก็ไม่อาจขาดภรรยาได้เช่นกัน เขาคิดคิดจนใกล้จะเสียสติแล้ว เวลาเดียวกันกับที่เขาตัดสินใจได้ ในงานเลี้ยงก็พลันเกิดเสียงเอะอะอึกกระทึก เซินจี้ไปเงยหน้าขึ้น แสงอาทิตย์ด้านนอก สะท้อนลงบนหิมะสีขาว เปล่งรัศมีระยิบระยับ สตรีอาภรณ์สีแดงผู้หนึ่งกำลังเดินทีละย่างก้าวมุ่งหน้ามาทางเขา ท่ามกลางสายตาจับจ้องของทุกคน ตอนเจียงหร่วนซาก้าวจากทางเดินคนตาบอด ที่เมื่อก่อนสร้างไว้ให้เซินจี้ไป มาถึงในโถงใหญ่ โลกทั้งใบพลันเงียบสงัด จนได้ยินเสียงเข็มตก มีคนอ้วนที่ไม่รู้ว่าเป็นขุนนางตำแหน่งไหน ไม่กล้าแม้แต่หายใจจนเป็นลมไป งดงามเหลือเกิน นี่มันยอดโฉมสครานแห่งโลกมนุษย์อะไรกัน ครั้นเสียงล้มตึงของชายอ้วนดังขึ้น ทุกคนก็ได้สติกลับมา เสียงกระซิบกระซาบสารพัดเริ่มดังขึ้น สตรีผู้นี้เป็นใคร หรือเป็นหญิงงามที่สกุลไหนมอบให้ เฮ้อ ตอนนี้ใครไม่รู้บ้างว่าท่านอ๋องไม่ชอบคนงาม แต่ชอบหญิงอัปลักษณ์ คราวก่อนไต่เท้าซินจากกรมขุนนาง จัดหานางรำหน้าตางดงาม คิดจะมามอบให้ท่านอ๋อง เกือบถูกตีขาหักแล้ว ต่อมาก็มีคนใจกล้า ส่งหญิงอัปลักษณ์มา ท่านอ๋องแม้ไม่ได้รับไว้ แต่สุดท้ายก็ยังพินิจพิจารณานานหน่อย พูดถึงที่สุดแล้วก็คือยังอัปลักษณ์ไม่พอไม่ใช่หรือ ท่านดูพระชายาคนก่อนหน้าสิ นั่นเรียกว่าอัปลักษณ์อย่างน่าเวทนาไร้ผู้ใดเทียบเทียมเลย ข้าว่าหญิงงามคนนี้คงชนกำแพงทิศใต้เขาแล้วล่ะ
เซินจี้ไปไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ยามนี้มีแต่เสียงหึ่งหึ่งในสมอง กวาดล้างโลกของเขา ชะล้างทุกอย่างอีกครั้ง คนหูหนวกคงรู้สึกแบบนี้เอง เสียงทุกสิ่งราวกับถูกปิดกั้นไว้ มีแค่สีแดงเบื้องหน้าสายตาตนเท่านั้น นางมาแล้ว จิตสำนึกได้รับการกระตุ้นแล้วงั้นหรือ ในที่สุดก็ไม่ทิ้งสามีและลูกสาว จะมายืนยันความสัมพันธ์กับเขาแล้วใช่หรือไม่เซินจี้ไปพบว่าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อใด ที่ตนกังวลจนกำหมัดแน่น เล็บมือจิกเข้าไปในเนื้อ กรีดจนเนื้อปริแยก เจียงหร่วนซาเองก็กังวลมากเหมือนกัน เมื่อครู่ก่อนนางหัวร้อน อยากเข้ามาไล่บี้เอาความ ถามเซินจี้ไปว่าไปเอาความกล้าหาญชาญชัยมาจากไหน ถึงได้อยากให้นางเห็นว่าทำไมทุ่งหญ้าเขียวขจีถึงขนาดนี้ แต่หลังจากพุ่งเข้ามาแล้ว เห็นแขกเรืออุ่นหนาฝาคั่ง สมองนางถึงได้แจ่มใสขึ้น ตอนนี้นางเป็นแค่คนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องใดๆ กับจิ้งอันอ๋องเลยสักนิด นางมีสิทธิ์เหยียบเข้ามาในงาน เยี่ยงจักรพรรดินี่ที่ไหนกัน โชคดีที่เดิมที วันนี้นางก็มาโดยเตรียมตัวเอาไว้พร้อมแล้ว เลยไม่ถึงขั้นแตกตื่นลนลานเกินไป เจียงหร่วนซาช้อนสายตามองเซินจี้ไป 3 ปีแล้ว ในฝันยามค่ำคืนตลอด3 ปีมานี้ นางล้วนแต่คะนึงถึงเขาทว่าไม่กล้ากลับมาหาเขา นี่เป็นครั้งแรกในช่วง3 ปี ที่นางอยู่ใกล้เขามากขนาดนี้ ลำคอของเจียงหร่วนซาตีบตัน สะกดข่มความฝาดเฟื่อนในใจเอาไว้ เอ่ยเสียงพะแผ่ว ผู้น้อยคารวะท่านอ๋อง มือที่กำแน่นของเซินจี้ไปพันคลายออก นางเรียกแทนตัวเองว่าผู้น้อย นางยังแสดงละครอยู่ นางไม่ได้มายืนยันความสัมพันธ์กับเขา ดี แสดงสิ เล่นละครต่อไปสิ เขาจะเล่นละครเป็นเพื่อนเอง เพลิงโทสะร้ายกาจในใจเซินจี้ไปพวยพุ่งวูบวูบ สีหน้าเย็นชาอันเป็นเปลือกนอกแตกเปรี้ย เผยให้เห็นความเกรี้ยวกราด
หญิงสาวชาวบ้านสามหาว กล้าบุกอาจอาจเข้ามาในจวนจิ้งอันอ๋องของเปิ่นหวางเชียวหรือ
ด้านล่างมีเสียงซุบซิบ
เจ้าดูสิ ข้าบอกแล้วว่าท่านอ๋องจะโกรธ ท่านอ๋องไม่สนคนงาม ยิ่งงดงามเขาก็ยิ่งไม่ชอบ
จิจิจิหญิงงามคนนี้ต้องเจอความทุกข์ทรมานแล้ว เจียงหร่วนซายืนอยู่ข้างๆสองคนนั้น พอได้ยินประโยคนี้ก็อดห่อเหี่ยวซึมเศร้าไม่ได้ จบเห่แล้ว การชื่นชมความงามของเซินจี้ไปคงไม่ได้บิดเบี้ยวกลายเป็นแบบนี้จริงๆหรอกนะ ไม่ชอบนางก็ไม่เป็นไร แต่เซินจี้ไปทำท่าทางเหมือนอยากลากนางออกไปโบย80ไม้อย่างไรอย่างนั้น ราวกับทนเห็นคนงามไม่ได้จริงๆ ล้วนเป็นความผิดนาง เจียงหร่วนซาด่าตัวเองในใจไปพลาง รีบขออภัยไปพลาง ท่านอ๋องโปรดอภัยด้วย เสี่ยวจินลี ลูกสาวของผู้น้อยหายตัวไปเมื่อหลายวันก่อน ได้ยินมาว่าท่านอ๋องรับตัวนางไว้ ผู้น้อยร้อนใจจะตามหาลูกสาว ถึงได้เร่งร้อนบุกเข้าจวนอ๋องเช่นนี้ เซินจี้ไปโมโหจนเข็ดฟัน เขาไม่ได้เห็นนางแล้วอยากโบยนาง80ไม้แรงๆ แต่เขาคิดจะลากนางมาตีก้นจริงๆ เสี่ยวจินหลี่หายตัวไปตั้งหลายวันแล้ว เพิ่งมาร้อนใจตามหาลูกสาวเอาตอนนี้ ข้ารู้ว่าเจ้ารู้ว่าลูกสาวอยู่กับบิดาแท้ๆ ก็เลยวางใจ ไม่กลัวอะไรมากกว่า งานเลี้ยงคึกคักในวันนี้ เสี่ยวจินหลี่ย่อมไม่พลาด เมื่อครู่ก่อนเพิ่งวิ่งเล่นไปทั่วด้วยกันกับเสี่ยวเหยียนหุย คราวนี้พอวิ่งเหนื่อยแล้ว ก็เลยกลับมาหาท่านพ่อ ประจวบเหมาะกับเห็นท่านแม่มาตามสักพักใหญ่แล้ว ตอนแรกเสี่ยวจินหลี่ยังไม่อยากจะเชื่อ ไม่ได้พบหน้าท่านแม่มาหลายวันแล้ว รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น วันนี้ท่านแม่ของนางยังงามมาก นางตะลึงค้างยืนดูอยู่กับที่สักพัก กระทั่งได้ยินชื่อตัวเองจากปากท่านแม่ นางถึงหลุดออกจากภวังค์เสี่ยวจินหลี่ร้องแงออกมา ไม่สนใจความเหนื่อยล้า ก้าวขาสั้นๆกางแขนสองข้าง โผเข้าหาเจียงหร่วนซา ท่านแม่ เสี่ยวจินลี่ไม่ได้เจอท่านแม่นานแล้ว คราวนี้น้ำตาคลอหน่วยแนบชิดไม่ห่าง ตอนนี้นางกอดคอเจียงหร่วนซา เอาศีรษะน้อยๆวางลงบนบ่าอีกฝ่าย ไม่ร้องไห้ไม่โวยวาย ถูไถไปมาสุดชีวิต เจียงหร่วนซาใจละลายยวบยาบ อย่าว่าแต่เจียงหร่วนซาเซินจี้ไปแค่มองดู ความโกรธที่เตรียมจะระบายออกมาเมื่อครู่ พลันอันตรธานหายสิ้น ยามนี้หัวใจอ่อนยวบเป็นอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว เสี่ยวจินหลี่ฟุบอยู่บนบ่าเจียงหร่วนซา จากนั้นก็หันไปมองเซินจี้ไปอีกครั้ง ท่าทางขลาดกลัวน่าสงสารยิ่ง ท่านพ่อ อย่าดุนะเซินจี้ไปไร้คำกล่าว การเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน ไม่เป็นผลดีต่อการเจริญเติบโตอย่างแข็งแรงของเด็ก เซินจี้ไปรู้สึกเหมือนตัวเอง กลายเป็นบิดาชราที่ระมัดระวังไปหมด เขาอ้าปาก ซุ้มเสียงอ่อนโยนประหนึ่งถูกสายน้ำชะล้าง เสี่ยวจินหลี่ไม่ต้องกลัว พ่อไม่ดุแล้ว เจียงหร่วนซาอึ้งงัน อะไรนะเซินจี้ไปว่าง่ายขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจียงหร่วนซาพลันตระหนักถึงหลักเหตุผลข้อหนึ่ง ลูกสาวของนางตั้งหากถึงเป็นอาวุธเทพนำพาชัยชนะ เจียงหร่วนซากอดเสี่ยวจินลีคิดว่าที่นี่คนเยอะเกินไป ความจริงไม่ใช่สถานที่ที่ดีในการพูดคุยธุระเลย นางครุ่นคิดก่อนเอ่ยว่า ท่านอ๋อง ขอคุยกับท่านสักครู่ได้หรือไม่เจ้าคะเซินจี้ไปจ้องนางเขม็งไม่ตอบคำ เจียงหร่วนซากลัวจนถอยหลังไปหนึ่งก้าวพลางเอ่ยซ้ำอีกว่า ท่านรับเสี่ยวจินหลี่มาเลี้ยงดูตั้งหลายวัน ข้าอยากตอบแทนท่าน ขมับของเซินจี้ไปเต้นตุบๆ รวนๆของเขาช่างเป็นนักแสดงมือฉกาจแต่เขาจะทำอะไรได้เล่า ไม่รู้ว่าตกลงแล้ว นางมีความยากลำบากอันใดที่พูดไม่ได้กันแน่ เขาไม่อาจหักใจบีบบังคับ ถ้าคราวนี้เปิดโปงนาง นางจะหนีไปอีกหรือไม่ เซินจี้ไปกลัวจริงๆ ทำได้เพียงร่วมมือแสดงละครไปด้วย เขาลุกขึ้นยืนเอ่ยว่า
เจ้าตามเปิ่นหวางมา
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ